สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาไปดู เหรียญหล่อกันนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปี 2505 เนาะ พระเหรียญนี้ผมดูนานเหมือนกันเนาะตัดสินใจนานเหมือนกันว่ากว่าจะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า เป็นองค์แรกที่ผมได้มานะ เป็นองค์แรกก็คือรู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์ C พิมพ์ใหญ่ C นะก็จะมี A B C นะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ C เพราะว่า ตาด้านขวาขององค์พระเนี่ยหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่เนี่ยตาด้านขวาขององค์พระเนี่ยจะสูงกว่าตาด้านซ้ายอันนั้นก็เป็นปกติทุกแม่พิมพ์นะ พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่หัวตาจะชี้ลงเนาะหัวตาจะชี้ลงไม่ได้ชี้ขึ้นไม่ได้ชี้ขึ้นเหมือนพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะฮะ ผมก็เลย แปลกๆตาก็เลย ตัดสินใจอยู่นานว่าตกลง พระแท้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พอดี ก่อนที่จะมาทำคลิปก็ตรวจสอบรายละเอียดลงไปลึกๆอีกแล้ว ก็ปรากฏว่าก็ยังยืนยันว่าแท้อยู่นะครับองค์นี้เนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นองค์แรกที่ได้มาก็คือพิมพ์ใหญ่ C นะครับพิมพ์ใหญ่ C เนาะ สำหรับประวัติ ผู้ที่สร้างนะครับประวัติผู้ที่สร้างหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ก็คือ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เนาะ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ขออนุญาตเอ่ยพระนามนะครับพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรน่าจะเป็น ประธานฝ่ายฆราวาสเนาะ พระองค์เจ้าที่คำพรนี้ ได้สร้าง หลวงปู่ทวด พิมพ์พิเศษมารุ่นหนึ่งนั่นก็คือ หลวงปู่ทวดปี 05 ชอชิงเนื้อนวะนะครับมาเป็นที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่ เสาะแสวงหากับ กันมากมายสำหรับคนในวงการนะเล่นพระเนาะ ส่วนในเมืองของผมอย่างที่บอกก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อโลหะผสมทั่วๆไปเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ C นะครับ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ไฟกระพริบอีกแล้วไฟกระพริบ <laughs> ว่าจะเปลี่ยนหลอดก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะไฟกระพริบเนาะ ครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำสำหรับพิมพ์นี้นะครับก็คือถ้ามองด้านหน้าก็จะเป็น อันดับแรกเลยเนาะมองด้านหน้าก็คือเบ้าตาเนี่ยครับเบ้าตาด้านขวามือขององค์พระเนี่ย จะสูงกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับแต่ว่าหัวตาไม่ได้ชี้ขึ้นเหมือนพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะพิมพ์ C นี่หัวตาจะชี้ลงเนาะ ชี้ลงนิดๆนะชี้ลงนิดๆไม่ชี้ลงมากนะครับ สำหรับพิมพ์ C นะครับ อันดับแรกที่สมควรจดจำนะครับ อันดับต่อมาก็ เหมือนพิมพ์ A และพิมพ์ B นะครับก็คือ ปลายซุ้มตรงนี้ครับจะ งุ้มๆเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำเป็นเนินอยู่บริเวณหัวไหล่นะครับแล้วก็เขาจะมาเว้าลงอีกทีหนึ่งก็บริเวณหัวเข่ามาถึงฐานบัวนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยเนาะ ครับผมด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบนะด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบ เป็นแบบหลังเรียบ ส่วนใหญ่ด้านหลังนี้จะมีตะไบนะครับแต่มีน้อยองค์ที่ไม่มีตะไบเนาะแต่ถ้ามีตะไบเนี่ยจะเป็นการดีในการพิจารณานะเพราะว่า เบอร์ตะไบนะจะเป็นเฉพาะเลยเนาะเบอร์ตะไบจะเป็นเฉพาะถ้าเกิดองค์ไหนไม่ได้ตะไบ ขึ้นมาอย่าง องค์เนื้อทองแดงเถื่อนที่ผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือดูยากอยู่เหมือนกันเนาะ ดูยากสำหรับด้านหลังนะด้านหลัง องค์เนื้อทองแดงเถื่อนที่ผมเคยมาทำให้ทุกท่านดูกันก็คือ มีตะไบเหมือนกันครับแต่น้อยเนาะแต่น้อย ครับผม ส่วนพิมพ์ A ส่วนขอบทั่วๆไปของพิมพ์ใหญ่นะคือเขาจะมีร่องอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะคล้ายๆเป็นแบบเบ้าประกบเขาจะมีร่องอยู่ตรงกลาง ด้านขวามือขององค์พระเนี่ยเขาจะติดด้านหลังนะครับแต่องค์นี้ไม่เห็นนะครับองค์นี้ไม่เห็นเพราะว่าเขาตะไบออกหมดเนาะเขาตะไบออกหมดตรงนี้ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยเขาตะไบออกหมดเลยถึงไม่เห็นร่องตรงกลางนะครับไม่เห็นร่องตรงกลางนะครับผม ด้านล่างก็จะมี รอยตัดช่อแล้วก็รอยตกแต่งใต้ฐานนะครับแบบนี้ รอยตัดช่อก็เห็นเป็นนูนๆอยู่ตรงเนี้ย บางองค์ก็รอยตัดช่อนี่ไม่เป็น ที่ อะไรนะเขาเรียกไม่เป็นที่มีข้อยุติไม่มีเป็นข้อยุติยกเว้น เบอร์ตะไบนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะ แต่ว่ารอยตัดช่อนี้ไม่เป็นข้อยุติเนื่องจากบางองค์ก็จะตัด บางองค์ก็จะแต่งเรียบไปเลยนะบางองค์ก็จะแต่งเรียบสนิทเลยนะบางองค์ก็เห็นเป็นรอยๆอยู่อย่างนี้นะไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าไอ้ตรงนี้เขาทำด้วยมือนะอาจจะถ้าละเอียดหน่อยก็จะตกแต่งออกไปหมดนะตะไบออกไปหมดถ้าองค์ไหนถ้าทำไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นรอยตัดช่ออยู่บริเวณนี้นะ อันนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งในการพิจารณาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 05เลยเนาะ ครับผม ย้ำกันอีกทีนะสำหรับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 05 พิมพ์ C นะครับ พิมพ์ C เนาะสำหรับองค์ในมือนี่คือเป็นพิมพ์ C ก็คือเป็นองค์แรก ของผมที่ผมได้มาตอนแรกผมได้มาผมก็งงๆไอ้ตกลงเขาเป็นพิมพ์ไหนกันแน่นะครับ ที่ผมเคยได้มาก็จะมีพิมพ์ A กับพิมพ์ B นะครับพิมพ์ C เพิ่งได้มา แล้วก็ ปั๊มซ้ำนะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำแต่ไม่ได้ปั๊มนะครับที่ทั้ง3องค์ที่ผมได้มาตัวนั้นนะแต่องค์ในมือของผมนี่เป็นพิมพ์ C นะครับแต่พิมพ์ C แตกต่างจากชาวบ้านก็คือ หัวตาตรงเนี้ยเขาจะไม่ชี้ขึ้นนะ ถ้าเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B หัวตาตรงเนี้ยเขาจะชี้ขึ้นประมาณ45องศาชี้ขึ้นไปตรงเนี้ยถ้าองค์ไหนชัดๆนะถ้าองค์ไหนไม่ชัดก็จะไม่เห็น องค์อยู่ในมือของผมนี้เขาไม่ได้ชี้ขึ้นนะเขาชี้ลงเฉียงลงมาทางนี้เนาะ นี่คือพิมพ์ C นะครับอันนี้ลักษณะเฉพาะของแม่พิมพ์นะครับผม ส่วนรายละเอียดทั่วๆไปก็คล้ายๆกันนะครับรายละเอียดทั่วๆไปก็คล้ายๆกับพิมพ์อื่นๆนะครับผมเช่นฐานบัวอะไรอย่างเงี้ยครับหัวเข่าการวางมืออะไรอย่างเงี้ยครับ ริ้วจีวรนะก็คล้ายๆกับพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับแตกต่างกันอยู่ที่ดวงตาเนาะด้านหน้านะ ด้านข้างก็เหมือนกับพิมพ์ A พิมพ์ B เลยครับด้านข้างนะบางองค์เขาจะเห็น องค์นี้ไม่ค่อยเห็นงุ้มเท่าไหร่นะ แต่บางองค์ก็จะเห็นปลายซุ้มตรงนี้จะงุ้มมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำเป็นเนินบริเวณไหล่แล้วก็ทำเป็นเว้าลงมาอีกบริเวณหัวเข่าถึงใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะ อย่างที่ผมเคยบอกถ้าทั้ง3พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ใหญ่เนี่ยผมจะดูแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนาะแม้กระทั่งพิมพ์ปั๊มซ้ำผมก็จะดูแบบนี้นะด้านข้างนะ ครับผมแล้วก็ถ้าองค์ไหน ไม่ค่อยตกแต่งมากตรงด้านข้างนี้เขาจะเห็นร่องเขาจะเห็นร่องคล้ายๆเป็นเบ้าประกบนะเขาจะได้คล้ายๆเป็นเบ้าประกบนะด้านข้างตรงนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบหลังเรียบนะครับ ปกติทั่วๆไปหลวงปู่ทวดปี05นี่ก็จะเป็นหลังเรียบ แทบทุกพิมพ์นะ ยกเว้นหลวงปู่ทวดปี05เนื้อนวะฉอชิงนะครับ เขาถึงมีพวกโค้ดพวกอะไรมาตอกอยู่ข้างหลังนะครับผมด้านหน้าก็มีตอกนะชอชิงด้านหน้าก็มีตอกครับผมใต้ฐานก็ มีรอยตัดช่อนะครับมีรอยตัดช่ออันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดปี05เลยเนาะถ้ามีรอยตัดช่อผมว่าถ้าแต่งตกแต่งไม่ละเอียดแบบนี้เป็นการดีด้วยซ้ำไปสำหรับผมเนาะเป็นการดีในการพิจารณาด้วยซ้ำไปนะถ้าองค์ไหนตกแต่งดีนะครับตะไบดีตะไบเรียบตะไบออกไปหมดอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกตกลงว่ามันมีรอยตัดช่อไม่มีรอยตัดช่ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เกิดมีแบบโผล่มาแบบนี้นิดหน่อยเงี้ยก็คือว่าเป็นการง่ายในการดูในสำหรับหลวงปู่ทวดปี05นะครับ ครับผม แต่จะมีบางองค์ที่แต่งเนียนกิ๊บเลยนะครับแต่งเนียนกิ๊บนี่อันนี้ ดูยากละ ดูยากนะดูยากกว่าที่ไม่มีนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา หลวงปู่ทวดปี05พิมพ์ C นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ C มาให้ทุกท่านดูกันนะครับ องค์นี้ลืมบอกทุกท่านไปนะครับองค์นี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระ การเดินตลาดพระ วันพฤหัสที่ 17นะวันพฤหัสที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับผม ไปก็ไม่ได้เดินตลาดพระนานก็ไปเดินก็ได้มาหลายองค์นะ ได้หลวงปู่ทวดนี่รู้สึกจะมา2องค์นะมีพิมพ์2หน้าองค์หนึ่งนะแต่พิมพ์2หน้าล่วงไปนะครับตรวจสอบรายละเอียดแล้วล่วง <laughs> ไม่ผ่านนะ ก็ได้มา2องค์ก็มีผ่านองค์นี้องค์เดียวเนาะ ครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้เอา เหรียญหล่อซึ่งเป็นเหรียญหล่อที่เป็น ถือว่าได้รับความนิยมมากๆที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีคนสาะแสวงหามากอีกสำนักหนึ่งของประเทศไทยมาให้ทุกท่านนั่นก็คือ หลวงปู่ทวดปี 05นะครับผมเนื้อ โลหะผสมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ